อันเก่าก็อย่าไปทิ้งแล้วกัน เดี๋ยวจะแผงฤทธิ์แล้วจะมาคิดแบบแหม รู้งี้ เวลาที่เราเดินไปด้วยกันเราไม่ทิ้งกันเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจะประสบความสำเร็จได้อันใหม่ไป อันเก่าก็อย่าไปทิ้งแล้วกัน เดี๋ยวจะแผงฤทธิ์แล้วจะมาคิดแบบแหม รู้งี้มันเป็นแบบนี้มาตลอดปีนี้แล้วนะฮะเบิ้ลได้แต่อย่าตัดนี่ งวดที่แล้วเนี่ยให้ไว้544209 3ตัวก็เป็น293กับ752นะฮะงวดเนี้ยเขาบอกว่าเลขเบิ้ลมันก็น่าจะมีโอกาสนะฮะแต่ที่ป๋าให้ในค่ำคืนนี้ถึงแม้ไม่มั่นใจแต่ก็ภูมิใจนำเสนอ2ตัวไปก่อน52พี่บิ๊บงวดที่แล้ว42กับ54นะงวดนี้สลับเป็น52แล้วก็48แล้วก็95ไอ้กะ รู้หลาป่ะรู้หลาป่ะ ทวนนะ52 48 95 3ตัวจัดไป258และ927เป็นไง เป็นไง ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะงวดวันที่16พฤศจิกาสนับสนุนความร่ำรวยและโชคช่วยโดยลอตเตอรี่ plus นก plus ก็ได้ ไลน์ก็ดีนะครับ